สำหรับคุณแม่มือใหม่หลายๆคน ลูกก็เปรียบเสมือนชีวิตทั้งชีวิตเลยก็ว่าได้ หากลูกป่วยคนเป็นแม่ก็ทรมานยิ่งกว่า อย่างสาวชมพู่ก่อนบ่ายใจหายใจคว่ำเมื่อลูกชายอย่างน้องธารา มีอาการไข้ขึ้นสูงถึง 40 องศา มีอาการเกร็ง ชัก และอาเจียน โดยได้รีบพาตัวส่งห้องฉุกเฉิน แต่ล่าสุดอาการของน้องธาราดีขึ้นมาก ยิ้มแย้มร่าเริงเป็นปกติ ทำเอาคุณแม่ชมพู่หายห่วงไปเลยเมื่ออยู่ใกล้หมอ พร้อมยังมีการจัดวันเกิดของคุณตาที่โรงพยาบาลให้น้องธาราได้ร่วมงานด้วย แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ มีการใส่แมสป้องกันเป็นอย่างดีค่ะ
วาเลนไทน์นี้อย่าลืมมาบอกรักกันนะครับ
เชิญชวนแฟนคลับคู่จิ้นเหล่าสาววายทั้งหลาย มาบอกรักศิลปินที่คุณชื่นชอบในกิจกรรม YLentine by NEWSPLUS ในช่วงเดือนแห่งความรักนี้มาแสดงความรักของคุณ ให้โลกรู้ว่าฉันนี่แหละด้อมตัวจริง ด้วยการส่งคลิปภาพหรือข้อความที่คุณอยากสื่อถึงศิลปินคนโปรดมาที่เรา แล้วเราจะป่าวประกาศความรักของคุณให้เต็มจอ ดูรายละเอียดกิจกรรมคลิกที่ลิงก์ตรงคำบรรยายได้เลยค่ะ
วันวาเลนไทน์นี้ก็ส่งความรักมอบความรักดีๆให้ซึ่งกันและกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ